안녕하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโยเก็บเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่งเป็น map ไปทำตัวตลกและทำตัวตลกในอะไรอะมิสไตล์อะไรงงนะ <laughs> มีงงนะ ก็คือ map เนี้ยไปเจอจากซ่องกบเลี่ยนหลาม เห็นกบเลี่ยนหลามเล่นก็อืมเราก็ไปเล่นดูก็สนุกดีนะ ได้สูงสุดหกคนเราขอหาสักคนน้อยๆป้องกันแหลกนะ สองคนได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้คือมันบั๊กใช่ไหม อันนี้คือมันบั๊กซูใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปในประตูนี้ แค่นี้มันก็ไม่บั๊กซูดแหละ ไม่บั๊กแหละ อันนี้เราเล่นนอกรอบนะ อันนี้เราเล่นนอกรอบ <coughs> เหมือนเราไอ้นี่เหมือนเราจะเหมือนเราจะอะไรนะ ตอนที่เราเล่นนอกรอบนะ เหมือนตำรวจบอกว่าอะไรอะภาษีภาษีอะไรสักอย่าง มันง่ายมาก ขออภัยกับอาการแหลกด้วยนะคะ เราแต่ก้มหน้าอย่างนี้เพราะว่ามันแหลกนะแบบแบบนี้มันเป็นยังไงก็ไม่รู้มันเหมือนแบบแหลกยังไงก็ไม่รู้ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยเด้อ เอามิกุ มิกุมายังไงมิกุ อันนี้ไอ้นี่นี่ไฟเดย์ไอไอ้นั่นอะ ไอ ไอไฟเดย์แฟรงกินอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไฟเดย์อะไรสักอย่างหนึ่งอะไอ หมีตุ๊กตาหมีโอ้ยมินเนี่ยน มินเนี่ยน มินเนี่ยนไปก่อสร้างหรอมินเนี่ยน มินเนี่ยนอันนี้อะไรอะ อันนี้น่าจะมาจากเกมซิน ไอตัวเมื่อกี้มาจากเกมซิน รู้ได้ไง เพราะว่าเห็นเขาเล่นเกมซินบ่อยใน YouTube ไง เอาอีกแล้วเฟดดี้เอเฟดดี้อีกแล้วไอเฟดดี้ไอเกมเน็ต แนวตระกูลเฟดดี้มาอีกแล้ว อันนี้น่าจะการ์ตูนสักเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การ์ตูนนี้ไม่โอ้ยนม
เฮ้ยโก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 ตรงกลางเลยตรงกลางเลยดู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 ตรงกลางเลย ตรงกลางเลยมาดูดิดูดิ
เอามินเนี่ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยหายไปแล้ว
เดี๋ยวไป
เฮ้ยหายไปแล้ว นี่ตรงนี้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 เมื่อกี้นี้ มันลุกขึ้นยืน แล้วก็หายตรงนี้เลย
เราได้มาเก้าสิบ เก้า เอ๊ะ เราจะนั่งทำไม แล้วก็มานี่ต่อ
เดี๋ยวก่อนนะลูกเพจ
อ้าวโซนิก
ไม่ได้จุดธูปนะครับ
สวัสดีโซนิก
ไม่มีใครจุดธูปนะครับ
เอ๋ เอ๋
ไม่มีใครจุดธูปนะฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
เห็นเป็นควันธูป
เอาแล้วคุณเฟดดี้มาอีกแล้ว ไอ้พวกตระกูลเฟดดี้มาอีกแล้ว
คือแสงจาก
อันนี้เอาแอปเปิลไปให้สโนไวท์
ชัดเจนนะ
กิน
ทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับ นะครับแล้วลูกเพจ
น่าจะหมดแล้วแหละ
ว่าหุ่นไหม
ดูทรง
โอเคตามนั้นแหละนะครับ ไปโก้ลุย ไป กัน ท่องไปเรื่อยๆเดินท่องไปท่องไปท่องไปนึกถึงนู่นอ่ะ ไปอะไรเงี้ย มีอะไรท่องไปให้เขาออกมา ไปลุย ลูกเพจออก อยู่ไม่วิ่งไม่หนี
อืม เอ้า อ้าว นี่มัน <laughs> เห็นตัวนี้รู้เลย มาจากซ่องกบเรื่องหลามได้ไหม ตัวนี้ ขอดูก่อน
เสียงใครเดินวะ
อ๋อไอ้ตัวนี้ไอ้คนนี้ไอ้นี่น่าอยู่ในการ์ตูนปังปอนปะไม่แน่ใจไม่ ไม่รู้ปังปังปอนมานานแล้ว มินเนี่ยนมาอีกแล้ว มินเนี่ยน
เป็นไร
เครื่องวัดอุณหภูมิ
คนเดินตาม
เครื่องวัดอุณหภูมิโควิด <laughs> ขอเรียกเครื่องนี้โอ้ยคิตเต้คิตเต้ ชอบคิตตี้ชอบคิตตี้
โอเคป่ะโก้บอล โก้มาดิ โก้มาดิโก้ โก้มาดิ
อุ้ยได้ไปสิบ เดี๋ยวขอเดี๋ยวพาไป ตอนนั้นเราอยู่ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม นี่เราอยู่บ้านเราอยู่อันนี้ใช่ไหม ห้องนี้มันเหมือนแบบทำพิธีอะไรบางอย่าง เหมือนบูชาเหมือนแบบเรียกพวกผี พวกผีซาตานมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไอห้องขังของ ใคร ใครสักคนใดคนหนึ่งอะที่มันเรียกพวกผีปีศาจซาตานมาจะมีวงแหวนอย่างนี้ รู้ก็รู้เลย หนูก็รู้เลยแต่เรียกพวกผีปีศาจมา อ้าวมาริโอ ไอ้นี้กระต่าย กางเกง อุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องตบก็ได้ถ้าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฟันแม่งเลย อุ้ยไปสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหัวใจแล้วต้อง ไอ้ตัวนั้นเท่าไหร่นะที่จ้างเพื่อนทำอ่ะ สองร้อยอ่ะอันนี้มันหนึ่งร้อยเองอ่ะ อ้าวพี่เชพี่เจจิว รีบอ่ะรีบไป Free Fire ฟาร์มเลเวล Free Fire ไม่นานหรอก ฟาร์มแป๊บเดียว แล้วก็มีนัดฟาร์มเลเวล พับ จี ให้ถึงสามสิบเก้าไปเลย เพราะว่าจะจะเอาไปเล่นในคอม ทีเดียว พับ จี อ่ะจะได้เอาไปเล่นในคอมทีเดียว คือ Free Fire อ่ะเล่นได้อยู่นะ เล่นสลับกับ ไอ้นี่ได้อยู่ แต่ พับ จี ขอฟาร์มถึงสามสิบเก้าแล้วกัน ฟาร์มง่ายอยู่นะ แต่พอกลับไปเล่น พับ จี เนี่ยมันรู้สึกเหมือนยังไงรู้ไหม รู้สึกเหมือนไอ้นั่นอ่ะเหมือนแบบกล้องมันสั่นอ่ะกล้องเวลาเรายิงอ่ะยิง พับ จี อ่ะ มันสั่นอ่ะสั่นหนักกว่า Free Fire อีกเพราะว่า Free Fire เวลายิงมันไม่สั่นใช่ไหม มันไม่แบบ ขึ้นลงขึ้นลงอันนี้แบบขึ้นลงขึ้นลงแบบอือโห ไม่ไหวอ่ะปะ แล้วก็ แค่เติมตรงนี้เข้าไป ถ้าใครเล่น Free Fire ก็ เดี๋ยวทำการทิ้ง ไอ ดี Free Fire ไว้ให้นะเพราะว่า ไอ ดี Free Fire มีอยู่
ไม่แสงแล้วเมื่อกี้เนี้ย ไม่แสงแล้ววะไม่เห็นแล้ววะ
ไม่มีนี่ ไม่ไม่มีนี่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กดผิด พิมพ์คำว่า พี พี ใส่แบล สอง
แสงอะไรเห็นปะ
ไม่ต้องดูข้างล่างนะ อันเนี้ยเรา อันนี้ อันนี้เอาไว้ มันก็มีอยู่นะ แต่เราเอาออกไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไอ้ ไอ้นั่นก่อน ไอ้ ไอ้ ไอ้แอป Reality เพราะว่าเราส่ง ไอ ดี ไปในแอป Reality ไอ ดี ไอ ดี ลองอะ เอา ไอ ดี ลองส่ง เอา ไอ ดี ลองส่ง โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย